สวัสดีครับผมโค้ชรุ่นนะครับนิรุณอัศวภักดีเฮดโค้ชFC ยะลาครับผม
รู้สึกอะไรกับการมารับงานFC ยะลาในฤดูกาลนี้ครับผม
ก็อย่างแรกต้องบอกว่า ต้องขอบคุณ ทางบอร์ดบริหารครับ บาบอมะของเราท่านอัสเมียบูบากาครับที่ให้โอกาสผม แล้วก็คือได้เห็นความตั้งใจของ FC ยะลาที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและก็อยากพัฒนาเด็กท้องถิ่นซึ่งเรามองว่า ก่อนที่มารับงานนี้ก็ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วก็ชอบแนวทาง ครับขอบคุณมากครับ
ปีที่แล้วนั้นทำเมืองตรังถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลย
ครับผม
ปีเนี้ยการที่มาทำยะลาเนี่ย กดดันไหมแล้วดูจากตัวผู้เล่นของ ยะลาปีเนี้ยเสริมมาดีมาก พูดหน่อยครับตรงนี้
ครับ ก็ต้องขอบคุณเมืองตรังครับ ในหัวเสน่ห์ที่ support ต้องบอกเลยว่าแก support เต็มที่ในการทำงานตรงนั้นผลงานเลยดีขึ้นครับก็มารับ งาน FC ยะลาก็ไม่กดดันครับไม่กดดันเพราะว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนที่หนึ่งเลยพัฒนา เด็กท้องถิ่นแล้วก็มีเป้าที่ชัดเจนถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ก็ มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็พัฒนาน้องๆด้วยครับผม
เป้าหมายส่วนตัวของตัวเองครับคิดว่าจะพาทีมจบอันดับที่เท่าไหร่ครับ
เป้าหมายส่วนตัวนี้ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ได้ให้เป้าหมายมาคือ1 ใน 5แต่ผมได้ challenge กับตัวเองแล้วก็บอกน้องๆว่าขอเซอร์ไพรส์แต่เบื้องต้นนี่ขอ1 ใน 5ครับผม
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับผมชาวยะลา
ก็ ฝาก แฟนบอลพี่น้องชาวยะลาครับ มาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆครับชาวจังหวัดยะลา FC ยะลาของเราครับให้เต็มสนามครับแล้วก็เชื่อว่าพลังแรงเชียร์จากผู้เล่นคนที่12กองเชียร์เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังให้กับผู้เล่นของเราได้มีพลังมากขึ้นได้มีความตั้งใจความมุ่งมั่นครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา FC ยะลาด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ